อุ้ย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 
สวัสดีพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาเหมือนผมนะครับ
แว้นแว้นวันนี้แว้นแว้น
วันนี้ผมจะมาหัดเท็กซัส rig ครับ และมาดูครับว่าผมจะเหวอขนาดไหน นี่คือวันแรกที่ผมขับรถมอไซค์ออกไปหาครับ กับน้องนาย วันนี้ผมได้แว้นหลายที่เลยครับ ไปหาที่ต่างๆ ตามคลองตามสวน
พลุง
ไปมั่วตัวเลยครับมาถึงที่แรกนะครับ น้ำขุ่นแล้วก็น้ำยังไหลแรงอยู่ ตรงนี้ตีไปไม้สองไม้ แล้วก็ไปหาที่ใหม่ครับ มันไม่กัดเลยครับตรงนี้
บุกมาเมซอนอีกแล้วจ้ะ น้ำไหลเลยลงตรงนี้
ต่อมาย้ายมาอีกที่หนึ่งครับ ตรงนี้กัดหนึ่งครั้งนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่ตกใจครับ ไม่เคยเท็กซัส แล้วก็วัดบึ้บ แล้วก็มันก็หลุดไปครับ ดูครับ เอาตรงๆคลิปนี้ก็แอบอายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหวอไปหลายตัวครับ มาดูครับ ตอนแรกก็สองจิตสองใจว่าเฮ้ย จะตัดคลิปนี้ลงดีไหมว่า อุตส่าห์ไปมาตั้ง2วัน ไหนๆก็ไหนๆ ลงให้น้าๆดูความเหวอแล้วกัน
จ่อหลุด จ่อ
หลังจากตัวนั้นหลุดไปมันก็เงียบครับ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งครับ ตรงนี้เป็นคลองสาธารณะ อยู่หลังชลประทานนะครับ ผมตีไปตรงนั้น
เฮ้ยปลากัด อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ครับ
ตัวนี้ตีไปเข้าขอบครับ แล้วก็พอเหยื่อลงมันก็กัดเลย แต่ว่ามันกัดเบามากๆครับ แล้วก็รอส่งดูมันไม่อยู่นะครับ
อยู่หรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้ครับตัวนี้
ไม่เดินนะ
ไปดูที่ใหม่กันครับ ผมเดินตีคลองเส้นนี้ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ กัดทีเนี้ยทีเดียว
ไม่อยู่
แล้วก็ไม่กัดอีกเลย ไปหาที่อื่นครับ รอบนี้มาตีขอบคูครับ เจอแต่ลูกป๊อกครับ ตัวใหญ่ๆไม่มีเลย มาดูกันครับ
อุ้ยไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก เหยียดหนอปล่อยซ้ายไม่ทัน
หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาคูด้านในครับ แล้วมันก็รกมากๆ ตียากครับ แล้วก็ตรงเนี้ย
น้ำเยอะชิบเป่ง
ถามว่ามีไหม มันน่าจะมีตัวอยู่บ้างครับ แต่ว่านั่นแหละ ดูครับ ที่มันตียากมากๆ ตีไปตีมามันไม่กินครับ วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ มาดูวันต่อมาครับ คลิปนี้จะเป็นรวมคลิปของ2วันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหมายตลาดน้ำคลองแห ช่วงเวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครับ มาตีกับน้องนาย2คน จังหวะนี้กัดจังหวะแรกนะครับ
น่าจะกัดแล้วนะฟองฟอดเลย แต่สายไม่เดินนะ โอ้มันเกี่ยวต้นไม้ซะก่อน
เดินตีจนสุดเส้นครับ แล้วมันก็ไม่กิน เราก็เลยขับรถออกมาแล้วมาเจอหมายนี้ครับ จอดตีสักนิดสักหน่อย แล้วมาเจอตัวนี้ครับ ไอ้ป๊อก
โอ้โดดจะโดลูกจอน
ตีไปจนครบรอบสระแล้วนะครับมันก็ไม่กินครับ
ตัวเล็กเกินนะเล็กเกิน ฮะ
และแล้วก็ย้ายมาอีกครับ
กัดเหลี่ยมมันโดดมันเหล็กแรง
มาอีกที่หนึ่งน้องนายบอกว่าน่าจะมีตัวบ้าง ตอนนี้ผมมารับน้องพีทมาแล้วครับ แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ
มันโดนน้อยโลดเลยบุญเนาะ เฮ้ยกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว ไม่วิ่งว่ะ ดึง ลองดูแล้วกัน ไม่ติดตัวเล็กนะวะ
เจอแต่ตัวเล็กๆครับ มาดูครับ จังหวะต่อมาตรงนี้มันต้องเดินข้ามไปนิดหน่อยครับ เราเดินข้ามไปกัน3คนครับ มีน้องผมน้องพีทแล้วก็น้องนายครับ แล้วก็มาดูจังหวะต่อมาครับ ตัวนี้ฟองฟอดเลย
เฮ้ย ไม่รู้วิ่งหรือเปล่าครับ ไม่อยู่
นั่นแหละครับ ก็เหมือนเดิมเลย กัดแล้วก็ไม่อยู่ มันไม่เดินนะครับ ทีนี้ปลามันกัดแล้วไม่เดินเลย พอมาตัวนี้กัดแล้วเดินครับ แต่ความที่ผมตกใจ
หลบปลาไปพี่นะ
มาดูครับ เหวอมากๆ อ่อนดอยเลยครับ ว่าตัวเองไปหลายรอบเลยตอนเนี้ย มาดูครับว่ามันจะเป็นยังไง แทนที่ผมจะเปิดหน้าลอกส่งสาย ดูครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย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  ยาลุดยัดโนตัวใหญ่
คลิปนี้ใครมีเทคนิคดีๆ
ยา
ช่วยบอกผมหน่อยครับ คือความที่ว่าผมตกมาแล้วมันไม่กิน
ฝุ่นกระจายเลยครับ
พอมันกินแล้วดึงแบบนี้
โอ
ผมก็ชงครับ
้
ทำตัวไม่ถูก
อ๋อ อุ้มมันดึงบักเดียวเม้นกูปั๊มส่งกันบักเดียวความเดือดตกใจมันไม่ได้เปิ้ลหน้าหรอก สวยแหละตัวนี้ ไม่อ่านลงเลยคลิปนี้คนว่างูเนี่ยอย่างนั้นมึงไม่เปิดหน้าโลกไอ้สัตว์
ด่าได้ครับแต่อย่าแรง
กัดอ่ะ กัดไหม กัดของน้องพีแล้วครับ อ๋อ
จังหวะต่อมานี้ที่กัดของน้องพีทนะครับ มันตัวเล็ก แล้วมันก็คายไปครับ
ดูเด็กครับดูเด็กมันลงไป
ทีนี้เราเดินจนถึง4โมงเย็น เราก็เลยว่าเฮ้ย กลับมาตลาดน้ำคลองแหดีกว่า เผื่อมันจะกิน
นี่ผู้หลักเลียดขายเนี่ยนี่อุบาทนัดคนอย่างนี้
และแล้วมันก็กินจริงๆครับ จังหวะนี้มันกัดของน้องนายแล้วก็ตัวใหญ่แน่นอนครับ
โคตรทุเรศเลย
ตัวนี้เพราะว่าฟองแบบขึ้นใหญ่มาก
ปลายนั่นขึ้นนะ กัดอ่ะ เห็นคุณปลาย มันส่งก่อนกัดแล้วพิษ ไม่น่าจะเอาเลยก็ได้มั้ง อยู่เลยนะวะ หยุดแล้วเบอ ไอ้ยา
ขาดเลย
ตัวใหญ่
ไม่คืนเลยวัด
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจอยู่กับสิงห์ด้วยครับ คลิปหน้าจะไปหัดเท็กซัสกันใหม่ ใครมีเทคนิคในการเท็กซัสไม่ให้ตกใจ คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยครับ ขอบคุณมากๆ